ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ยาวนานนะครับ ความอวบความขาวนะครับ เป็นผักบุ้งไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นวันที่นะครับ อายุนะครับ แบบข้อมูลจริงจังเลยนะครับ เพราะผมจดบันทึกนะฮะ พี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะสรุปวิธีการปลูกนะฮะก่อนที่จะไปดู วิดีโอนะครับตั้งแต่วันที่1นะครับ กี่วันจะโตเท่าไหนนะครับ แบบนี้นะฮะก็คือวิธีการปรุงดินนะครับ ปรุงดินด้วยปุ๋ยคอกนะครับ เป็นขี้วัวนะครับ ก็ประมาณสัก 1 กระสอบนะฮะ1กระสอบก็ประมาณสัก 20-25 กิโลนะครับ ประมาณนี้ก็ใช้ประมาณสัก 1 กระสอบต่อ 6 ตารางเมตรนะฮะของพื้นที่ดินนะฮะแล้วก็คลุกเคล้าแล้วก็คลุกเข้ากันนะครับ พักไว้สัก 10 วันนะครับ ก็นำนะครับมาปลูกได้เลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ
Okay.
และที่สำคัญนะครับ ให้น้ำมันปลาทะเลนะครับ เป็นตัวบำรุงนะครับพ่นทางใบทุก 10 วันครั้งนะครับ ก็สบายๆเพราะพืชตัวนี้ก็ถือว่าปลูกง่ายนะครับ แล้วก็มีการให้ทางดินด้วยนะครับ ก็ทุก 10 วันครั้งเหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็น 5 วัน ปุ๊บ ให้ระบบ ผสมไปกับน้ำนะครับลดลาดทางดินนะครับ ผ่านไปอีก 5 วันพ่นทางใบนะครับ มันก็จะเป็นอย่างละ 10 10 10 พอดี แต่ว่ามันจะได้กินปุ๋ยทุก 5 วันนะครับ แต่พื้นฐานด้วยการปรุงดินแบบที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวไปรับชมนะครับ ตั้งแต่การปลูกตั้งแต่วันแรกมันโตได้เท่าไหน โตช้ามากในช่วงแรกนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ speed แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแซะเอาส่วนนี้นะครับ เพื่อไปต่อยอดปลูกต่อนะครับ ในริมสระให้มันเลื้อยลงไปนะครับ เพื่อเวลาจะเก็บกินนะครับ ก็ง่ายนะครับ แล้วก็ยั่งยืนนะครับ ข้อดีก็จะดีกว่าผักบุ้งจีนที่เก็บเกี่ยวได้ไม่กี่ครั้งนะครับ ก็ต้องปล่อยไป แต่อันเนี้ยยอดเขาจะแตก พุ่งไปเรื่อยๆนะฮะไปรับชมตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นวันที่นะครับ ไว้ให้นะครับว่าอันนี้กี่วันเท่านี้กี่วันนะครับ โตช้า แต่ถ้าได้โตแล้วไวมากแล้วก็จะแทงยอดไปเรื่อยๆนะครับ ผมเลยเลือกตัวนี้เพื่อเป็นแม่พันธุ์นะครับ ใช้เมล็ดนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาปลูกผักบุ้งแก้ว เฮ้ย ไม่ใช่ผักบุ้งจีนนะผักบุ้งจีนเราเคยปลูกไปแล้วนะครับ พอดีเห็นตัวนี้ขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าผักบุ้งแก้วนะครับ เป็นสายพันธุ์ไทยนะครับ สายพันธุ์ไทยก็จะเป็นผักบุ้งที่ต้นใหญ่ต้นอวบนะฮะแล้วก็มีเมล็ดประมาณ ไม่เยอะนะครับ มี 10 กรัมนะครับ เมล็ดก็ไม่เยอะก็เลยทำการ พูนร่องไว้นะฮะแล้วก็ปลูกแบบง่ายๆลองดูนะครับว่ามันจะเป็นออกมาหน้าตายังไงนะครับ นับเป็นวันแรกว่ากี่วันถึงจะโตนะครับ อันนี้ก็เป็นดินในพื้นที่ดินที่ไม่ดีนะครับ ดินแข็งๆนะฮะก็ผสมกับขี้วัวนะครับ อย่างเดียวก็ได้แล้วนะฮะหรือใครจะมีกระเพราก็ใส่ลงไปได้นะครับ ทีนี้ก็ฉีกซองเลยครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ ตกลงไปแล้ว ก็มีประมาณนี้นะครับ ประมาณ ไม่เยอะไม่เยอะนะครับ สัก ไม่ถึงไม่น่าจะเกิน100เมล็ดนะฮะผมก็จะหยอดลงไปตรงๆเลยนะฮะก็คือโรยตามร่องที่เราขีดไว้นะฮะ โรยแบบง่ายๆนะครับ มีระยะห่างที่เหมาะสม ก็ให้ครบ4แถวนะฮะ แบบง่ายๆนะครับ10 บาทก็ได้เท่านี้นะครับแต่ข้อดีสามารถนำยอดนะครับไปชำได้นะครับ เป็นพันธุ์ OP ด้วยสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้นะครับ OP ก็คือพันธุ์เปิดนะครับ F1 ก็คือลูกผสมนะครับ นำบัวรดน้ำนะครับน้ำเปล่าน้ำสะอาดธรรมดาเลยพี่น้อง รดให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วถามว่าถ้าเราไม่บ่มเมล็ดพันธุ์นะครับได้ไหมนะครับผักบุ้ง นะครับเป็นพืชที่ปลูกง่ายอยู่แล้วนะฮะ สามารถบ่มเมล็ดนะครับโดยการแช่น้ำก่อนสัก6ชั่วโมงก็ได้หรือค้างคืนก็ได้นะครับ แต่ว่าวิธีนี้นะครับก็สามารถที่จะหว่านลงไปนะครับก็งอกได้เหมือนกันนะครับอะไรที่มันง่ายนะครับผมจะไม่ทำให้มันยากนะครับเป็นผักบุ้งแก้วนะครับผมก็ทำการ หยอดเมล็ดโดยตรงนะครับ8วันแล้วนะครับได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเมล็ดพันธุ์8วันนะครับที่เห็นห่างๆแบบนี้นะฮะเมื่อโตเขาจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ8วันได้ประมาณนี้นะครับ 7-8 วันผักบุ้งนะครับนี่นะครับผักบุ้งแก้วนะครับที่เราโรยเมล็ดไปนะครับ ก็โตได้ประมาณคืบนึงนะครับผมก็เริ่มเซาะนะครับด้านข้างออกมาแล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ มาดูก็ว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะหยอดน้ำหมักปลาทะเลนะครับ ผสมกับน้ำตรงนี้ไปเลยนะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับ ลองดูนะครับทดลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้ก็จะเริ่มโตได้ดีแล้วนะครับหลังจากช่วงแรกก็คือว่าโตช้านะ ประมาณเกือบเดือนอะโตช้ามากในเดือนนึงอะโตช้าทิ้งไปเลยนะครับจะไม่ไวเหมือนผักบุ้งจีนนะครับ แต่ว่ามาดูในระยะยาวว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ พี่น้องครับผักบุ้งแปลงนี้นะฮะก็คืออายุนะครับได้2เดือนกับอีก5วัน โอ้โหปกติน้องปอนปลูกผักบุ้งนะครับ ประมาณ25วันก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับตรงนี้เป็นสายพันธุ์พิเศษนะครับเป็นผักบุ้งไทยนะครับเรียกว่า ปลูกครั้งเดียวนะครับเก็บเกี่ยวได้ยาวนานนะครับ2เดือนกับอีก5วันนะครับทำไม ปลูกแบบนี้นะครับจริงๆเนี่ยผมจะปลูกเพื่อเป็นต้นพันธุ์นะครับที่จะไปปลูกต่อนะครับที่สระน้ำนะครับตรงนั้นจะปลูกไว้ริมบ่อนะครับต้องบอกว่าช่วงแรกโตช้ามากนะครับประมาณเดือนครึ่งเนี่ยนิดเดียว แต่พอได้ประมาณ2เดือนเนี่ยฮะอีก5วันนี่คือแบบยาวมากนะครับเนี่ยคือได้เยอะแล้วอันนี้คือผมเพียงพอที่จะกินแล้วนะฮะเดี๋ยวก็ตัดแต่งให้เป็นประมาณนี้นะฮะก็เอาไปประกอบอาหารนะครับแต่ส่วนที่เหลือตรงนี้นะครับสำคัญมากนะครับผมจะนำนะครับ เซาะนะครับเอาดินนะครับเพื่อจะไปปลูกนะฮะที่ ริมขอบสระนะครับนี่นะฮะเห็นไหมสังเกตดูเส้นนี้นะครับจริงๆอ่ะถ้าเขาได้ไซส์แล้วนะครับเขาจะไปได้ไวมากเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือแบบของเขาเลยนะแต่ช่วงแรกๆก็โตช้ามากผักบุ้งสายพันธุ์นี้นะครับกว่าจะมาเป็นเมล็ดกว่าจะโอ้โหกว่าจะโตได้เนี่ยแต่ว่าพอมันเลื้อยเนี่ยผมจะให้เลื้อยลงสระไปเลยนะครับแล้วก็เขาจะเป็นรากที่แบบ มีทุกข้ออยู่แล้วก็ให้เลื้อยกินในน้ำนะครับ
นี่นะครับผมก็นะครับมา ปลูกนะครับไว้ขอบสระนะครับ ซึ่งผมก็ขุดมา ก็คือให้ติดดินมาด้วยนิดนึงนะครับ ซึ่งผักบุ้งก็ปลูกไม่ยากนะครับ ชึบ แต่อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ กบเลยนะครับเดี๋ยวเหี่ยวๆเดี๋ยวก็ฟื้นนะครับ เพราะว่าระบบรากจะออกได้ทุกข้อนะครับ นี่นะฮะ เป็นผักบุ้งแก้วนะครับ ที่แรกที่คิดว่าจะทำ รอยน้ำนะครับที่ว่านะฮะก็คือจะใช้นะครับดินนะครับใส่ในกระถางนะครับ แล้วก็ จะมัดขวดล้อมรอบนะครับ แล้วก็จะปล่อยไปนะครับ อันนี้คือจินตนาการนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำถ้าแบบนี้ work ก็คือจบเลยนะครับ ไม่ต้องไปเกะกะสกปรกในแปลงนะให้เขาเลื้อยไปนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะเอาอีกตรงนี้นะฮะก็ ขุดง่ายๆนะครับ แล้วก็นำนะครับผักบุ้งที่เราเตรียมไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับทำไมผมต้องใช้จากเมล็ดนะครับ ก็คือผมอยากได้เป็นแม่พันธุ์ที่ดีนะครับ ผมก็เลยเพาะเองนะครับ เป็นเมล็ดเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเขาก็จะสดชื่นขึ้นมานะครับ ก็ไอจะอีกหนึ่งจุดตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ให้มันโตแล้วก็เลื้อยไปนะครับ เราก็จะมีผักบุ้งกินตลอดปีตลอดไปนะครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือจะถ้าเราซื้อมาเป็นแบบเป็นมัดนะฮะแล้วก็นำส่วนที่เหลือนะครับ มาปักชำด้านนี้ก็ขอบก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค ผมก็อาจจะเรื่องมากแหละ ก็อยากได้แม่พันธุ์ที่ดีนะฮะแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับที่ผมนะครับปลูกไว้นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะค่อยเลื้อยนะครับ ไปนู่นเห็นไหมครับยอดก็เริ่ม อวบแล้วนะครับ ต่อไปก็เก็บกินกับส้มตำได้เลยนะครับ ซึ่งเรารู้ว่าเราปลูกแบบไม่มีสารเคมีก็จะปลอดภัยนะครับ จะเก็บกินเก็บขายนะครับ happy ending แน่นอนครับ
Okay.
@fishhead99.